สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดเสม็ดเหนือที่นาคจะมาขอขมาลาโทษก่อนจะแห่นาคนะครับ จะมาลาเจ้าพ่อไทรย้อยนะฮะที่ หน้าทางเข้าวัดเสม็ดเหนือนะครับ สถานที่นี้เป็นสถานที่ลำดับแรกเลยนะครับ สถานที่สองนะครับลาหลวงพ่อชิดอดีตเจ้าวาดวัดเสม็ดเหนือนะครับ สถานที่แห่งที่สองในการลาของนาคในครั้งนี้นะครับ ครับการลาที่สถานที่สามนะฮะ ศาลแม่แก้วนะครับซึ่งมีทั้งหมด สามศาลเรียงกันนะฮะก็จะวาง ปูเสื่อตรงศาลกลาง คำลาของนาคก็จะประมาณนี้นะครับข้าพเจ้านายปัญญาทุบหอมขอลาอุปสมบทและขอจำพรรษาณวัดแห่งนี้ ขอได้โปรดเมตตาปกปักรักษาให้ปลอดโรคปลอดภัยศึกษาธรรมวินัยสำเร็จได้ตามเจตนาเพื่อร่วมสืบทอดศาสนาต่อไป คำขอขมาประมาณนี้นะครับตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งสามนี้ที่ข้าพเจ้าได้สบประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินท่านไปทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งนึกได้และนึกไม่ได้ประการใดก็ตามขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าผู้ขอลาอุปสมบทเพื่อความบริสุทธิ์แห่งเพศพรหมจรรย์ของข้าพเจ้านับแต่นี้เป็นต้นไปจนตราบเท่าเข้าถึงพระนิพพานณปัจจโยโหตุ คำขอพรเมื่อบวชแล้วข้าพเจ้าขออุทิศกุศลครั้งนี้แด่ท่านด้วยขอได้โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญปราศจากโรคปลอดภัยจะทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงไปทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ แล้วกราบสามครั้งครับ การขอขมาลาโทษแต่ละที่นั้นเริ่มด้วยการทำความเคารพก่อนและเมื่อหลังจากได้ขอลาขอขมาขอพรแล้วก็ทำความเคารพอีกครั้งหนึ่งส่วนคำขอลาขอขมาขอพรนั้นสามารถจะคิดนึกขึ้นได้เองโดยไม่ต้องเป็นไปตามแบบที่ยกมาครับ